สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะสาธิตวิธีการจับฉลากนะคะ เราหยิบไข่หนึ่งใบจากในฟองนี้นะคะ แล้วเราก็เปิดออกมาเราได้อะไร
อ่าจับฉลากได้เบอร์อะไรคะ
สมมติหนูได้เบอร์เก้า
อืมหนูเขียนเลขเก้าเปล่าเมื่อกี้เบอร์อะไร
เบอร์หก
เบอร์หกหนูเขียนเองเลขหกอ้าวต้องไปวงกลมที่เลข
เลขหกค่ะ เรามาหาเลขหกโดยที่นับหนึ่งถึง สิบนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่าวงกลม
แล้วก็ วงกลมเลขหก นะคะ
โอเคค่ะแล้วไข่ฟองต่อไปล่ะคะ
เรามาเลือกกันดีกว่าว่าเราจะเอาไข่
เอากระดานวางก่อนไหมคะเอากระดานวางก่อนไหมคะ
สีอะไร
อ่าจับฉลากได้เบอร์อะไรคะ
สองค่ะ
ไหนคะต้องโชว์ด้วยค่ะเบอร์อะไรคะ
สอง
โอเคค่ะทำไงต่อคะ
ก็ลงไปเหมือนเดิมหนึ่งสอง วิ่งลงไปเสร็จ